ความรักที่กลายเป็นจริงแล้ว
โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในเมื่อว่าเวลาเปลี่ยนไปหัวใจใครๆมันเปลี่ยนแปลง เกินที่เรายังมีกันถึงช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในเมื่อผู้คนมันเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย
เราผ่านอะไรกันตั้งมากมาย ทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย
รักกันมาจนวันนี้ ที่ต่อจากนี้ไป จนวันสุดท้ายของลมหายใจ ฉันเองก็ไม่กลัวอะไร ที่ฉันและเธอไม่
ช่วยกันร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในเมื่อว่าเวลาเปลี่ยนไปหัวใจใครๆมันเปลี่ยนไปโชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันถึงช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉันในเมื่อผู้คนมันเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีที่เธอยังยอมอยู่ข้างฉันในเมื่อเวลาเปลี่ยนไปหัวใจใครๆมันเปลี่ยนไปโชคดีเหลือเกินที่เราได้มีกันถึงช่วงเวลาเธอยังอยู่ข้างฉัน เปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย
โชคดีที่หัวใจ ของเราไม่เคยเปลี่ยน เลย
ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้างมองไม่เห็นแม้แต่แสงดาวจนวัน ที่มีเธอจะทำให้ฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดน ที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เธอทำให้ฉันรู้ ว่ารักที่จริงคืออะไร รู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ ว่าความอบอุ่นเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปยังมีเธอใกล้ กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย
และนี่คือน้องๆนะฮะนักแสดงจาก Love Sick สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะฮะว่าพวกเขาเหล่านี้นะฮะเติบโตมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆจากการ support ของทุกคนตรงนี้นะฮะ วันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่เรามาส่งท้ายนะฮะโปรเจกต์นี้สำหรับ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วยกัน ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพ ความประทับใจนี้นะฮะไว้ในความทรงจำของเราตลอดไปค่ะ และแน่นอนนะคะว่า วันนี้น้องๆนะฮะขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกับพี่ๆแฟนคลับทุกท่านเพื่อเก็บความทรงจำเหล่านี้เอาไว้นะฮะให้อยู่กับพวกเขาตลอดไปค่ะเด็กๆเชิญด้านนี้เลยลูก